สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคลิปนี้ก็มายังอยู่ป่าอยู่เขาครับ หลังจาก ถ่ายต้นฉิงชี่เสร็จก็มาเจอกับ ใบเปาะหรือว่าต้นเปาะ เปาะลักษณะแบบนี้เขาเรียกเปาะหูช้าง อันนี้เขาใบเขายังม้วนเป็นหลอดอยู่ยังไม่คลี่บาน เปาะหูช้างก็กินได้แต่ว่ามันก็หอมอะแต่ว่ามันจะมีรสขมนิดๆก็เอาไปทอดมันได้เอาไปหั่นๆแล้วก็ คลุกกับแป้งอะไรแป้งโกกิ ทำทอดมันหรือว่าเอาไปยำปลาทู กินอร่อยครับ พวกนี้มันจะเป็นพืชลงหัวครับ หัวก็อยู่ตื้นๆไม่ลึก ทีแรกว่าจะไม่บันทึกแล้วคราวนี้ อาจจะมีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆบางคนยังไม่รู้จักหรือว่ายังไม่เคยเห็น ก็เลยนะบันทึก เอามาแบ่งปันเอามาฝากให้ได้ชมกันครับ มันมีไม่เยอะ ต้องฝนชุกๆมันจะมีเยอะ แล้วมันก็จะมีอีกชนิดหนึ่งเขาเรียกเปาะหอมแต่ผมยังไม่เห็นเลย ยังไม่เห็นผ่านตาเลย ไอ้พวกนี้หัวมัน เอาไปตำพอกฝีพอกหนองได้ ตำกับข้าวสุก ใส่เกลือนิดหน่อย โปะไอ้ตรงที่เป็นฝีเป็นหนองได้ มันจะช่วยดูด ครับก็นำมาฝากให้ได้ดูได้ชมกันครับ ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะครับเป็นคลิปสั้นๆจะได้โหลดไม่ช้าเพราะว่าเน็ตผมมันอืดมาก ครับแค่นี้นะครับสวัสดีครับ